สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับที่ร้าน LEELA CARSCENTER นะครับ วันนี้ผมมี รถตู้ราคาประหยัด สภาพดีมาแนะนำคันหนึ่งสำหรับลูกค้าที่กำลังหารถ เครื่องดีเซล ปีใหม่ ราคาไม่แพงไม่เกิน 500,000 คันนี้คุ้มแน่นอนครับ คันนี้เป็นรถ Nissan Urvan NV350 2.5 ดีเซล ปี 2018 คันนี้เป็นรถป้ายฟ้าแท้นะครับผมลองมาดูสภาพห้องเครื่องกัน ว่าระหว่างรถตู้คอมพิวเตอร์โตโยต้ากับ Nissan Urvan มีความแตกต่างกันอย่างไรเนาะ ตัวนี้ห้องเครื่องเป็นเครื่อง YD25 นะครับผมขนาด 2,500 ซีซีนะครับ เครื่องการจัดวางห้องเครื่องคล้ายคลึงกับโตโยต้าเลยนะครับผมการใช้งาน ไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับผมใช้งานง่ายสะดวกสบายนะครับผมทนทาน ไม่มีปัญหาจุกจิกแน่นอนนิสสัน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้าง รถตู้ปี 18 ราคาเบาๆไม่ถึง 500,000 ภายในหน้าตาเป็นยังไง เริ่มมาจากด้านหน้าเลยนะครับผมมีคอนโซลให้นะครับผมตัวนี้เป็นคอนโซลหุ้มหนังสีเทานะครับ แล้วด้านข้างมีฟิล์มให้ฟิล์มเป็นฟิล์มลามิน่ารอบคันนะครับผมมีผ้าม่านให้รอบคัน แล้วก็หลังคา จะสังเกตได้ว่า กูหนัง มาเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานมากนะครับสะอาดตาส่วนเบาะตัวนี้เป็นเบาะ VIP 3 แถว 9 ที่นั่งเบาะใหญ่นั่งสบาย นะครับตัวนี้ เหมาะสำหรับใช้งานในครอบครัวหรือว่า ลูกค้าคนไหนที่จะนำไปใช้รับจ้างวิ่งส่งพนักงานวิ่งทัวร์แนะนำเลยราคาประหยัดมากนะตัวนี้ มาเดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันนะครับผม ตัวนี้ได้ประตูดูดด้วยนะ ประตูดูดลองดูรอบคันกันสวยสีสวยเดิมๆรับประกันเหมือนเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำมาหรือว่าตัดต่อผิดกฎหมายรถร้านเราไม่มีนะครับ มา ลองมาดูที่ด้านหลังนะครับมองจากด้านหลังเข้าไป ภายในกว้าง สูงโปร่งนั่งได้สะดวกสบายมากๆนะครับผมตัวนี้ นะครับลองมองเข้าไปนี่ จัดมา เป็น3แถว9ที่นั่งระยะห่างถือว่าช่องการ วางเท้าการนั่งของ ผู้โดยสารด้านหลัง สะดวกสบายตอบโจทย์นะครับผมไม่แพ้โตโยต้าคอมพิวเตอร์แน่นอน นะครับเดี๋ยวเรามาดูรอบคันกัน ตัวนี้ ของนิสสันนะครับ ล้อที่มาจากโรงงานจะเป็นล้อขอบ 15 ใส่มาด้วยยาง Bridgestone 215 70 R15 นะครับผม ตัวนี้ยางปี 20 ดอกลึก นิ่ม ใช้ต่อได้ยาวๆเลย เรามาดูโฉมหน้ากันอีกทีหนึ่ง สำหรับรถคันนี้นะ พิเศษตรงที่เป็นโฉม minor change แล้ว กระจังโครเมียม นะครับ ไฟเป็นไฟลูกแก้วไฟโปรเจคเตอร์จากโรงงานนะครับผม และกระจกมองข้าง เป็นโครเมียม พับไฟฟ้าปรับเลนไฟฟ้า ใช้งานสะดวกสบายนะครับ ที่สำคัญเลย กุญแจรีโมทนะ เหมือนโตโยต้าคอมพิวเตอร์ทุกอย่างสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหา ราคาประหยัดอยู่ รถตู้ราคาประหยัดเครื่องดีเซลป้ายฟ้าแท้ผมแนะนำ ไว้เป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่ง Nissan Urvan NV 350 ปี 2018 นะครับ เรามาว่าเรื่องของราคากัน คันนี้นะครับผม ราคาที่ร้านตั้งอยู่ที่ 489,000 บาท ราคาพิเศษนะพี่นะตัวนี้ 489,000 บาท ใช้เงินออกรถสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดี ใช้เงินออกรถอยู่ 9,000 ลูกค้าจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 11,000 6 ปีนะครับ ผ่อนเบาๆ ได้เครื่องดีเซล ได้ปี 2018 นะตัวนี้ รถสวยพร้อมใช้งาน ออปชั่นถือว่า ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยนะครับสำหรับลูกค้าคนที่สนใจมาดูรถเข้ามาดูได้ที่ร้าน LEELA CARSCENTER อยู่ซอยศรีนครินทร์ 31 หรือโทร 091-406-5544 นะครับ โอเคครับ วันนี้เดี๋ยวผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ